ตรงนี้จุดชมวิวพญากูปรีนะเพื่อน ดูวิว ขายของเสร็จนะเพื่อน กำลังกลับ ตอนนี้ให้เพื่อนๆดู เส้นทางเนาะ ตัวนี้ป้ายห้ามแซงนะเพื่อนๆ มันจะถึง โค้ง เนินนะ ตัวนี้โค้งหักโค้งแล้วก็ ชันเนาะ เราเปลี่ยนเกียร์ตั้งแต่โค้งนี้นะ ตอนนี้เราลงไปสามมันจะมีอีก มันจะมีอีกหนึ่งเนินนะ ตรงนี้คือ โค้งและชันอันตรายนะเพื่อน ตอนนี้เราเปลี่ยนเกียร์จุดนี้เลย ตอนนี้เราไป เปลี่ยนเกียร์ สองสาม เราชะลอไปที่จุดบนนะเพื่อน ตรงนี้ มันก็ถือว่าเปรียบเทียบกับทั่วไปมันก็ไม่ชันมากนะเพื่อนตรงหน้าผา มันแบบกึ่งกึ่งกึ่งอ่ะกึ่งกึ่งชันเนาะมันทำให้เราชะล่าใจนึกว่าแต่ เนี่ยเหมือนตรงนี้ใช่ไหมตรงสะพานตรงเนี้ย แล้วมันจะดูดูเสมอแล้วเรียบทีนี้ถ้าเรา ไม่ไม่ไม่คนนอกพื้นที่เนาะก็จะเหยียบส่งนะเพื่อนๆ แล้วทีนี้มันจะมีลาดแล้วก็หักศอกนะเพื่อนๆ หักศอกตรงนี้คือเราพยายามอย่าพึ่งนะ เนี่ยตรงนี้ที่รถลงประจำนะเพื่อนเนี่ยที่รถที่ที่เกิดอุบัติเหตุใหญ่นะตรงสะพานเนี่ยนะเพื่อนๆนะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเพื่อนๆมาถึงสะพานแล้วก็คือ มันจะเป็นทางเสมอนะอย่าพึ่ง อย่าอย่าพึ่งปล่อยรถ อย่าพึ่งเหยียบส่งนะเพราะว่ามันจะมีโค้งหักศอกเนาะ มันเหมือนหลอกตานะ เหมือนมันเหมือนไม่ไม่ ไม่ชันมากแล้วก็ ชะล่าใจแล้วก็เหยียบส่งเลยแล้วมาแล้วมันก็ มัน ยังไงอะเนินเนินเนินมันหลอกเนินมันหลอกตาแล้วโค้งมัน ต้นไม้เนาะ วิสัยทัศน์การมองเห็นไม่ดีเนาะทีนี้ก็ มองโค้งหน้าไม่ไม่เห็นเนาะมันก็แล้วก็หักศอกเลยเนาะ นั่นคือสาเหตุรถที่ลงบ่อยนะ และตรงนี้เป็นศาลนะ ตรงนี้ศาลที่เออ ชาวบ้านเราคนช่องสงามจะรู้นะเขามากราบไหว้ประจำแต่ว่าตอนนี้มันมี แต่ก่อนมันจะเป็นสามารถเข้าไปกราบไหว้ได้แต่ตอนนี้มันจะเป็น ที่เขาทำไอ้อะไรนะทำเหล็กกั้นเนาะ มันก็ สำหรับคนพื้นที่เนาะเรารู้สึก เออ ไม่ค่อยดีเนาะเหมือนปิดปิดกั้นอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ เพราะว่าเป็นที่ที่สถานที่ที่ แล้วมันจะมีเส้นเนี่ยตรงนี้ตรงนั้นมันไม่ค่อยโค้งมากนะเพื่อนๆไม่มีโค้งแหละมันตรงแล้ว เออนะ ถ้าถ้าเป็นไปได้เนาะความรู้สึกน่าจะเว้น เว้นช่องช่อง เป็นศาลเป็นศาลตรงนั้นนะให้ผู้คน ที่ที่เขาเคยกราบไหว้ได้เข้าไปกราบไหว้ได้สะดวกเนาะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวจมดับ เบ็ดหมด
มีสายชาร์จ